สวัสดีสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านครับเจอกับหนุ่มน้ำมนต์คนบ้านนาวันนี้ผมพาเพื่อนๆมาชมรถสวยอีกหนึ่งคันและนี่สำคัญคือเป็นรถที่พร้อมขายเลยผมแจ้งราคาไปเลยนะครับในส่วนของรุ่นนี้เป็นรุ่นท็อปของปี 18 ก็คือเป็นเกียร์ธรรมดานี่คือ Isuzu Double Cab หรือ 4 ประตูเตี้ยเกียร์ธรรมดา 6 สปีด ปี 2018 และที่สำคัญคือเลขไมล์แค่ 120,000 กว่ากิโล และทำราคาแคมเปญ 329,000 บาทเท่านั้น รถคันนี้สามารถปรับก็คือเอาง่ายๆว่าขัดเคลือบสีแล้วให้เพื่อนๆเอากลับบ้านไปใช้ก่อนสงกรานต์หรือเนี่ยเทศกาลสงกรานต์กลับบ้านได้เลยเพื่อนนะมาดูว่ามันมีในส่วนของความน่าสนใจนะครับที่นะครับในตัวรถเขาเองเนี่ยผมบอกว่าคันนี้นะครับคือปรับสภาพสีมาให้แล้วนะเพื่อนนะปรับสภาพมาเรียบร้อยนะครับเก็บงานมาให้เรียบร้อยรุ่นนี้คือเป็นรุ่นท็อปก็คือจะเป็น ไฟหน้าจะเป็นแบบนี้เลยก็คือเป็น หลอดไฟโคมไฟเนี่ยเป็น projector lens นะครับเป็น projector lens แล้วก็มี daytime running light หรือไฟส่องสว่างตอนกลางวันนะครับมีให้พร้อมและที่สำคัญมีไฟตัดหมอกเรียบร้อยอ่ะมาดูโครงสร้างครับเพื่อนๆครับคันนี้ มีการแกะนะแกะฝาหน้าเพื่อปรับสภาพสีนะครับให้เพื่อนๆนะครับส่วนนั้นตามที่เพื่อนๆเห็นเลยนะครับ นี่คานหน้านะครับมีถอดนะครับมีถอดทำสีหนึ่งครั้งนั่นแสดงว่า ในส่วนของด้านหน้าเนี่ยมีอุบัติเหตุมาแต่เก็บงานให้เรียบร้อยแล้วเพื่อนๆ เก็บงานให้เรียบร้อยแล้วแล้วราคานี้ไม่ต้องคิดเยอะเลยเครื่องเกียร์ดีหมดนะครับ แห้งๆเลยนะครับในส่วนของคันนี้ และที่สำคัญมีแครี่บอยทรงทึบทรงทึบแล้วก็เสมอเก๋งให้นะครับก็พร้อมที่จะเดินทางไกลได้เลยแต่สำคัญคือในส่วน ยางนะเพื่อนนะยางเพื่อนๆ4ล้อเนี่ยยางค่อนข้างที่จะปีลึกหน่อย ผมแนะนำก็คือเอาไปเปลี่ยน4ล้อเลยนะราคา 329,000 บาทขัดเคลือบสีฟอกเบาะเอากลับบ้านใช้ได้เลยนะครับเนี่ย ตัวท็อปจะมีรุ่นจะมีไฟกระจกมองข้างพร้อม
เคยค่ะ
อ่ะมาดู
งั้นผมแนะนำยาสีฟันเทพไทยสูตรลดการเสียวฟันที่ราคาไม่แพงเลยครับอย่างขนาด 70 กรัม 120 บาทใช้ได้นานเกือบ6 เดือนตกวันละไม่ถึงบาทลดแพง
นี่ครับ อ่ะส่วนที่เพื่อนๆจะได้ต่อคือ พวงมาลัย multifunction เดี๋ยวขอลดเสียงหน่อยนี่ครับ เนี่ย เพิ่มเสียงลดเสียงอยู่ที่พวงมาลัยนะครับในส่วนของตัวนี้นะครับก็คือรุ่นท็อปนี่แหละตัว Z นี่แหละ เลขไมล์จริงครับ 128,659 กิโลเมตรที่ใช้ไป นะครับนี่เพื่อนดู เดี๋ยวคันนี้ผมเสนอในส่วนของเปลี่ยนแบตเตอรี่ลูกใหม่ให้นะครับเนื่องจากรถจอดนานนะแบตเตอรี่เสื่อมนะครับอันนี้เป็นเกียร์เดินหน้านะครับ เกียร์ธรรมดาเดินหน้า6 สปีดตัวที่เล่นกันนี่แหละครับ เพื่อนๆดูเอา นะครับกุญแจได้มา1ชุดนะ นี่ นะครับ1ดอกนั่นแหละ1ดอกนะครับไปกัดเอา ในส่วนที่เหลือ นะครับมาดู โหเพื่อนๆดูนะ นี่ภายในนี่ยังไม่ได้ฟอกเบาะหรือทำความสะอาดนะครับ เบาะยังไม่ขาดนะครับยังสวยยังดูดี นะครับสมบูรณ์มากนะครับในส่วนของเจ้าตัวเบาะเขานะ อย่างที่ผมแจ้งครับปียางค่อนข้างลึกนะผมไม่แน่ใจว่าปี เนี่ย ปี21นั้นเพื่อนนะไปเปลี่ยนหน่อยนะครับไปเปลี่ยนหน่อยคานเดิมๆแบบนี้ครับ เอาไปใช้งานก่อน เนี่ยช่วงสงกรานต์เอาไปใช้ได้เลยเพราะว่าในส่วนของคันนี้คือปรับสภาพสีมาให้เรียบร้อยนะครับตามที่เพื่อนๆเห็นเลยนะครับมีกันชนหลัง นะครับ ทำสีมาเรียบร้อยนี่ยางอะไหล่ นะครับไฟท้ายสองข้างสมบูรณ์มากนะครับเอาง่ายคือสภาพมันพร้อมใช้งานนะ อ่ะมาดูในส่วนของ Carry Boy เนี่ยครับ โช้คอัพทำงานปกตินะเพื่อนนะเนี่ยโช้คอัพในส่วนของ ตัวกระจกท้ายนะเนี่ยน็อตไม่เคยขยับเลยนะครับ นี่ฝาท้าย liner อันนี้ก่อนส่งมอบผมมี cleaning ให้นะครับรับรองว่าสวยงามเลยในส่วนของ liner นะเพื่อนนะเนี่ยดู ท้ายเดิมๆนะครับเพื่อนเนี่ย นะใครที่อยู่ต่างจังหวัดแล้วไม่เคยซื้อรถแบบนี้นะครับผมแจ้งเลยว่า นี่แหละของแท้ครับหนุ่มน้ำมนต์คนแม่นานี่แหละครับดูเลือกรถให้ลูกค้า ให้เพื่อนๆก็จะมีร่องรอยนิดหน่อยนะเพื่อนนะถ้าไม่ปรับก็ได้นะมันเป็นรอยครูดกินสีไปหน่อยนะครับ เนี่ยมุม ซ้ายนะแค่นั้นนะเพื่อนนะนอกนั้นสวยหมดเลย นะ อ่ะมาดูเอกสารคันนี้ เป็นอีกหนึ่งคันนะเพื่อนนะมีคันเดียวในโกดังอ่ะ ปี18ครับก็ลงเล่มนะครับเป็นเดี๋ยวมันจะเปลี่ยนเป็นสีขาวนะถ้าเปลี่ยนมือเป็นมือเราแล้วนะครับเป็นของเราแล้วนะรถยนต์นั่งส่วนบุคคลไม่เกิน7คนนะครับรย1ก็คือนั่ง2ตอนท้ายบรรทุกแล้วก็มีหลังคาพร้อมเอาง่ายๆว่าเพื่อนเอาคันนี้ไปใช้งานไม่ต้องกลัวด่านอะไรทั้งนั้นนะครับใช้ได้เลย 1.9 150 ม้าดีเซลนะลำดับที่1เพื่อนๆซื้อไปก็เล่มลำดับที่2พร้อมเล่มคู่มือเนี่ย ปึ้งหนึ่งเลยนะครับก็คือ เครื่องไม้ก็คือคู่มือครบเลยมี1เล่มนะครับ คันนี้สมบูรณ์มากๆในส่วนของรุ่นนี้และคันนี้คันเดียวเลย นั่นแหละ ทวนอีกทีในส่วนของคันนี้คือราคา 329,000 บาทเท่านั้นใครอยากได้เอาไปใช้งานในช่วงเทศกาลสงกรานต์รีบมาเอาโทรมาได้เลยไปแล้วสวัสดีครับ